สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่เกมสาวอนิเมะบึ้มบึ้มคลือนะครับเราก็รับของกันไปนะครับผม รับของวนไปเลย เราก็จะไปเล่นสำรวจต่อนะครับ ตอนนี้พลังงานเรามี152อัน บทที่3แล้วนะครับผม เราก็ ฟาร์มต่อนะครับสำรวจเลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Jacky Gamer ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ และผมก็ โจมตี แต่ตัว ที่ถือปืนเนี่ยเป็นโจมตีเป็น AOE นะเป็นชื่อว่าเฟอร์รี่ เป็นตัวที่แบบโคตรโกง โกงมากคือโกงจัดๆบอกเลย เป็นตัวระดับ S ที่โกง ผมสามให้3คำไปเลยโคตรโกง แล้วก็ ตัวธนูนะครับ มีตัวธนูด้วย แล้วก็มีตัวฮิล ตัวฮิลนี่มันจะให้มาตามเกมเลยนะครับพอเริ่มเราก็ให้มาเราก็แค่อัพนะครับผม นี่ครับเฟลลี่ ผมชอบเรียกว่ามันว่าเฟลลี่ตุ้มๆดีนะครับผม สามารถเปลี่ยนโปรวอลเปเปอร์ได้นะถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ที่แบบว่าสามารถทำให้แบบเราแบบมีความสุขกับจริตตาได้นะครับตอนนี้ผมก็ผ่านมาแล้วได้มา3ดาว แล้วก็บทต่อไปนะครับผมตอนนี้ มันจะมี4เผ่าป่ะที่ผมเล่นน่ะ ตอนนี้ผมเลเวลประมาณ30 34มั้งใช่ไหม ไม่รู้ผมจำไม่ได้ เรามาพูดถึงเล่นเกมกันดีกว่านะครับตอนนี้คือ ทีมเรามีระดับ S S อยู่ SSR ใช่ไหมมันเรียกว่า SSR อยู่กันที่3ตัวนะครับตอนนี้ คือโคตรดีงาม SR เดี๋ยวแถวหน้า SSR แถวหลังก็ทำ damage ไปน้อง เดี๋ยว SR พี่จะอยู่ข้างหลังแทนไอ้ข้างหน้าแทน นี่ครับสาวธนูน้อยเปิดไปแล้วก็กิกินะครับเป็นโจมตี AOE เหมือนกัน ทำ damage ได้สูงมาก ด้วยคลื่นทะเลแล้วก็คนนี้เลยฟลลี่นมใหญ่เอ้ย YouTube อย่าเพิ่งนะไม่ใช่นมนี่แบบมิ้วอะมิ้วมิ้วอย่าเพิ่งคิดมากนะครับผม YouTube อย่าเพิ่งคิดนะครับไปไกลมันคือมิ้ว ที่แปลว่านมนะครับ <laughs> นี่ ถ้าเกิดใครดูคลิปแล้วมี KineMaster อยู่ผมก็ตัดด้วยแอปนี้แหละครับ KineMaster แล้วก็พากย์เสียงด้วย KineMaster นะครับผมใครอยากใช้ก็ไปโหลดได้เลยนะครับผมฟรีนะครับถ้าใครอยากเสียตังค์แอปพรีเมียมก็สามารถจัดได้เลยมีรายปีกับ รายเดือนนะครับผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ แต่ผมอยากขายเขา <laughs> เอามาดูกันที่เกมต่อไปกันเลยนะครับเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับที่เราจะจบคลิปกันแล้วก็เรามีทั้งหมด4 skill นะครับ skill ที่ผมบอกเลยว่าโคตรดีคือ skill ทำหมุนนะครับ แล้วก็รองลงมาคือ skill heal เลือด มันจะสุ่ม heal เลือดคนที่น้อยที่สุดใน4คนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับผม โอเคครับ ไปไวมากเลย โอเคมาแล้ว ตอนนี้เราก็ สู้กับตัวร้ายนะครับ เราใช้ skill ไป3อันแล้วว่ะ เราเหลืออยู่อันเดียว เราก็กลับมากันต่อเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ใช้ skill อันที่4แล้วนะครับ อุ้ยเราใช้ skill ถึง4อันเลยเนี่ยคืออารมณ์แบบ กูใช้ไปหมดแล้วอะ ตัวร้ายแม่งโคตรโกงมากคือโกงจริง ไม่จริงนัง แต่ถ้าเกิดไม่อัพเวลก็สู้ไม่ได้นะครับตอนนี้ผมอัพเวลคือตันแบบไม่ได้ตันแบบ150นะคือแบบ ตันในที่สุดของเลเวลของเราแล้วอะคือเลเวล30ก็คือ30ถ้าคุณไม่อัพเวลคุณก็ไม่ผ่านด่านนะครับ ต้องอัพเวลด้วยแล้วก็ทะลวงมัน เปิดประดิษฐ์ อารมณ์เหมือนสุ่มกาชาเกมอื่นๆนั่นแหละครับที่แบบ ได้เกรดดีเกรดไม่ดีนะครับผม แต่เกมนี้นะครับคือดีงามมากครับ แล้วก็ผ่านแล้วนะครับเรียบร้อย กิกิคือ MVP นะครับ เพราะผมรู้ได้ไงผมเห็นก่อนเพราะผมคือคนพากย์ นี่ก็จะเป็นเรื่องราว สำหรับบทนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเล่นถึงก็ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับหรือดูก็ได้ดูคลิปให้จบนะครับ <laughs> บทนี้คือบทที่แบบเป็นเหมือนสะกดจิตนะครับอารมณ์เหมือน เด็กสะกดจิตคนทั้งเมืองอ่ะให้เชื่อฟังเขาแล้วก็ใช้ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับแบบอันตราย แบบทหารพวกนี้มันโดนสะกดจิต โดยแบบมันจะมีคนที่ทรยศด้วยในบทนี้นะครับ ตัวบทบาทในบทนี้ก็คือยู แล้วก็มีตัวอื่นๆนะครับ แต่ ส่วนมากจะเป็นยู ไม่ต้องปลอบใจข้า จะโทษต้องโทษอยู่ใน ไอเนรคุณ คือแบบเป็นคนเนรคุณนะยู ไม่รู้เป็นเนรคุณหรือเปล่านะ หรือว่าคนอื่นที่เป็นเนรคุณ ที่แบบว่าโดนสลาย โดนยูว่านะครับ คือเกมนี้นะมันจะมีคือเริ่มต้นเรื่องอะ น้องสาวของพระเอกคือ เหมือนแบบโดนผนึกคิดตันไว้อะแล้วพระเอกก็ต้องเข้าร่วมกับ สี่หลายสาวเลย แต่ละสาวนี่คือดีงาม โอเคครับตอนนี้เราก็จบบทกันแล้วนะครับ โอเคได้ชิ้นส่วนของพิเศษมา แล้วก็เราเข้าสู่เขตลบที่ 11แล้วนะครับเราก็ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องแจ็คกี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับกับช่อง Jacky Gamer CH บ๊ายบาย